สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ นี่ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY ก็มารีวิวนะครับผมเจ้าตัวโดรนนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ราคาประหยัดย่อมเยาครับ แล้วก็สามารถดูผ่านจอได้เลยนะครับ มีจอทีวีให้เลยนะ นี่โอ้โห คุ้มมากๆเลย ตัวนี้ถือได้ว่าภาพไม่มีกระตุกเลยครับ นี่เห็นไหมผมเนี่ยทำอย่างนี้นะครับ หมุนไม่ว่าเราจะหมุนซ้ายหมุนขวายังไงก็แล้วแต่ครับนี่ภาพเขาจะไม่กระตุกเลยครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเล่นโดรนแล้วก็ไม่ต้องการที่จะมาตั้งค่าอะไรเยอะๆผ่านมือถือหรืออะไรเงี้ยนะครับ สามารถใช้เป็นหน้าจอได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะบินเล่นบินท่องเที่ยวบินสำรวจได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะกดถ่ายนี่เป็นกดตัวนี้เลยครับเนี่ยจะขึ้น record นะฮะ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ ถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้นี่นะครับ snap ตัวนี้นะครับ snap นี่ก็คือถ่ายเป็นภาพนิ่ง เปลี่ยนเกียร์ได้ แล้วไฮไลท์เลยนะเพื่อนๆไฮไลท์เลยนะ กลับบ้านได้เอง โอ้สุดยอดมากๆเลยครับลำนี้นะ สามารถกลับบ้านได้เองครับ ก็คือกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับสำหรับเจ้าตัวโดรนลำนี้นะครับผม เราจะมาบินกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะ ลืมบอกไปนี่ มีใบพัดสำรองแถมให้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ เป็นแบต LiPo พร้อมแบตเตอรี่ที่ชาร์จให้ครบครับ พร้อมเล่นเลย โอเค เดี๋ยวเราไปบินกันเลยดีกว่า ไป ว้าว บินนิ่งมาก ๆ เลย โอ้โห นี่ เดินหน้าก็ได้นี่เห็นไหมนี่ นะครับ บินได้ไกลครับ เห็นไหม สามารถถ่ายสำรวจอะไรก็ได้เลยเนี่ยเห็นไหม นี่ ว้าว โอ้สุดยอด ว้าว โอ้โห ไม่ต้องตั้งค่าเลยเลยอ่ะ เปิดมาก็ใช้กับหน้าจอได้เลยอ่ะ คุ้มมากๆ แล้วภาพไม่สั่นด้วยนะ ภาพนิ่งเลยนะ เห็นไหม เนี่ยแพนกล้องอะไรก็แล้วแต่ ว้าว เราสามารถตั้ง อ่าเขาเรียกว่าตั้งทริมได้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวตั้งทริมครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ครับ ถ้าสมมุติผมกดเปลี่ยนเกียร์นะ เห็นไหม โอ้โห บินเร็วมากเลย โอ้โห สุดยอดมากๆ ไฟสวยด้วย นี่บินนิ่งได้ดังใจครับ เป็นโดรนไซส์กลางที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยครับ นี่ ว้าว วู้วู้วู้เย้ นี่ให้ดูเลยนะเห็นไหมภาพไม่มีกระตุกครับ ว้าวภาพไม่มีกระตุกเลย จะสู้ลมแรงๆก็ได้สบายครับ นี่บินสำรวจนะบินสำรวจ นี่ โอ้โหก็ถือได้ว่าคุ้มค่ามากครับกับเจ้าตัวโดรนนะครับรุ่นมีจอทีวีให้เลยราคาคุ้มค่ามากครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ นอกจากราคานี้เขาสามารถบินกลับบ้านได้เองครับมีปุ่มบินกลับบ้านได้เองนะคุ้มค่าจริง แบตเตอรี่นะครับเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้ก็คือว่าในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเราไม่ต้องเขาคือเขาให้แบตเตอรี่มาเลยนะเราไม่ต้องซื้อถ่าน เอ เอ นะถ้าเป็นโดรนรุ่นเก่าเนี่ยเราต้องมานั่งซื้อถ่าน เอ เอ เนี่ยครั้งละ เจ็ดแปด ก้อนนะครับ สามสิบนาทีแป๊บเดียวถ่านหมดแล้วเราก็ต้องมานั่งซื้อถ่านใหม่ก็เปลืองเงินมากๆแต่ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะ นี่เขาให้เป็นแบต LiPo เลยคุ้มค่ามากๆครับนี่แบต LiPo แบบชาร์จได้ครับเล่นได้นานเลยครับไม่ต้องกลัวแบตหมด หรือว่าคลื่นจะหลุดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นขึ้นชื่อว่าแบต LiPo นะรับรองว่าคลื่นสะใจแน่นอนครับแล้วไฮไลท์สำคัญเลยนะนี่ ว้าวเกิดเวลาเราไปเที่ยวนะครับหรืออยู่นอกพื้นที่นะครับนี่เราสามารถหิ้วอย่างนี้ได้เลยนะครับ คุ้มค่ามากๆนี่สบาย ไม่ต้องเมื่อยนะครับนี่ถืออย่างนี้ได้เลยแต่จริงๆน้ำหนักเขาเบาอยู่แล้วนะตัวรีโมทเนี่ยน้ำหนักเขาเบามากๆเลย พร้อมกับเหมือนที่บอกครับตัวนี้เปลี่ยนเกียร์ได้มือใหม่สามารถเล่นได้ครับเล่นได้ง่ายๆเลยนะครับเราก็สามารถใช้ทำงานใช้ ในการท่องเที่ยวหรือกิจกรรมต่างๆได้ครับกับโดรนติดกล้องเหมาะสำหรับมือใหม่หรือแม้แต่มืออาชีพนะครับที่ไม่อยากมานั่งลิงก์กับมือถือนะครับก็ซื้อแบบมีหน้าจอไปเลยนะครับดูง่ายดีตัวนี้นะข้อดีนะเขาจะบอกเลยนะว่าแบตแบตตัวโดรนเนี่ยเขาเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กี่ขีดนะครับเขาจะบอกเลยนะครับซึ่งในโดรนรุ่นเก่าๆครับเป็นมิติใหม่นะคือโดรนรุ่นเก่าๆเขาจะไม่ได้บอกครับว่าแบตเตอรี่เหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับเราต้องกะเวลาเอาแต่ถ้าเป็นตัวนี้ครับ เขาจะมีแบตเตอรี่บอกกันหมดเลยถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับ โอเคก็ตัวนี้ mem card เอส ดี card นะครับก็อยู่ตรงช่องตัวนี้นะนี่แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะไปลงกับคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อดูภาพจากจอใหญ่ได้นะครับถือว่าคุ้มค่าจริงเลย นะโอเคก็ถือได้ว่าตัวนี้หากที่ท่านใดชื่นชอบนะโทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะที่เบอร์นี้นี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท MADTOY ดอท คอม ย้ำนะ ดับเบิลยู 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 ดอท MADTOY ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ แล้วก็ร้าน MADTOY มีบริการรูดบัตรเครดิตด้วยนะ ร้าน MADTOY ตั้งอยู่ที่กรุงเทพกรีฑา สี่สิบเก้า ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างจังหวัด ร้าน MADTOY เราก็มีบริการส่งอีเมลครับ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของเลย โอ้โห คุ้มค่าจริงร้าน MADTOY นะครับ โดยการโอนเงินเข้ามาก่อนพร้อมกับค่าส่งนะครับ เราก็จะส่งเป็นอีเมลแล้วก็มีรหัสอีเมลให้เพื่อนๆพี่ๆที่สั่งเข้ามานะครับ โอเคแล้วกัน ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าตุ้ย MADTOY จะเอาสินค้าตัวไหนมารีวิว แล้วเจอกันนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เย้ เล่นโดรนดีกว่า บินไป ว้าว ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด